เมนูแซ่บๆพี่น้องจ้า ตอนใต้น้ำโหยไก่น่ะพี่น้อง เอ้า ออกบ่โอ้ยพี่น้องเบิ่งว่ะแดงจึ่งขึง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบมาพ้อแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้ โหยไก่พี่น้อง
หรือว่า
ตอนใต้น้ำ
เนาะพี่น้องจ้า
ไก่
มาจ้ามาจ้าพี่น้องจ้า
แซ่บๆนำกันพี่น้อง
แซ่บนำกันจ้า
เอ้ากล้องเขาบ่ตั้งนี่รถ
บ่จ้า
ยังไม่อีกแม่น
พูดเลยจ้า
มาพี่น้องแซ่บๆนำกัน
โจกเป็นพี่เพี้ยนเลยจ้ะ ไหน
ใส่เสียทำงานด้วยก่อนเลยเนาะ กลืนมันกินก่อนเก็บ
กินเลยจ้ะ กินกลืนเนี่ย พวงไข่พี่น้อง จ้ะ เอา เก็บมัน
อยู่ไก่เหนียว
มาจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ มันพวงไข่
ยกกันแซ่บๆ
ค่ะ
น้ำเอาเจาะ
จ้ะ
เป็นไร ของเนี่ย
มันเนาะจ้ะ
ได้ครับพี่น้องว่ะ ของแซ่บ
มาพี่น้องจ้ะ กินกันจ้ะ แซ่บ
หมูไก่บ่ค่อยมีน้ำ ใช่ล่ะ ตีน
ใช่แล้วแม่
ของแท้ เครื่องเน้นๆ
ใช้เครื่องอะไรพี่น้อง
มัน โยยไก่น้ำใจตอนเครื่องเน้นๆ
ใช้ตะไคร้ใบมะกรูดนะพี่น้องไคร้ใบมะกรูด กระเทียม ตำใส่พี่น้อง
พวงอย่าง
แซ่บ โยยไก่นี่เป็นไก่เหนียวเลยพี่น้องจ้ะ เอาไก่เหนียวมาโยยจ้ะ
ไก่เหนียวอยู่แล้วมันโยยแซ่บอ่ะ
แจ่วพริกเผ็ด
เหนียวไปเลยก็น่ากิน
แซ่บจ้ะมันแซ่บ เหียนมันพี่น้อง
เอ้าสิแง่หยังเท้าขาเจ้า
ไม่เหนียวหรอ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่
แบบ กินหน่อยๆก็จะดังอีเด็ดอีเด็ด ดูเป็น
บ้าอยู่จังหมอนึงอ่ะ อย่ามากินหมดแบบนี้
กินมาหมดแล้ว มันหลาย อย่างเสียบเลยพี่น้อง โยยกันเหนียว
เอาป่ะ
บ่จ้ะ อิ่มแล้วพี่น้อง
ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ละจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า